สวัสดีค่ะอหมูชอปเปอร์นะคะ เจอกับแพท สาวดอยแม่ฮ่องสอนอีกแล้วนะคะ ตอนนี้แพทอยู่ที่ศูนย์ไทยใหญ่ศึกษานะคะ แล้ววันนี้ค่ะมีการอบรม มองกานะคะ เป็นเครื่องดนตรีของไทยใหญ่ค่ะ ที่กำลังจะสูญหายไปนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือมีอาจารย์ประเสริฐประดิษฐ์นะคะ ที่จะมาฟื้นฟูให้กับ เยาวชนในแม่ฮ่องสอนนะคะ ได้เรียนรู้ในการ เล่นเครื่องดนตรีนี้นะคะ เดี๋ยวแพทจะไปถ่ายเครื่องดนตรีให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง คือจะบอกว่าครั้งแรกเลยนะคะ ที่แบบแพทเห็นนะ ปกติคือไม่เคยเห็นเครื่องดนตรีนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะบรรยากาศในแม่ฮ่องสอนนะทุกคนฝนตกเย็นสบายมากเลยนะคะ กลางคืนก็แบบหลับสบายเลย คือจะบอกว่าหลับจนแบบลืมตื่นขึ้นมาทำงานเลยค่ะ อยากหลับทั้งวันทั้งคืน ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของศูนย์ไทยใหญ่ศึกษานะคะ ที่แพททำงานอยู่ค่ะ เพราะว่าถ้ามีกิจกรรมอะไรนะคะ เขาจะมาใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ เราจะดูว่าวิธีการเล่นเป็นยังไงนะ เครื่องดนตรีที่กำลังจะสูญหายนะคะ วันนี้แพทก็เลยอยากมาเผยแพร่นะคะ เครื่องดนตรีเหล่านี้ให้พี่ๆทุกคนได้ดูนะคะ ว่ามันยังมีเครื่องดนตรีอีกเครื่องหนึ่งอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่แบบมันกำลังจะสูญหายแล้วอยากให้น้องๆเยาวชนนะคะ ได้กลับมาฟื้นฟูเล่นกันใหม่นะคะ ค่ะ เครื่องดนตรีก็จะเป็นไม้ไผ่นะคะ ทุกคนนี่เข้าไปเอามาจากในป่าก็แบบปกตินะคะนี่ค่ะเครื่องดนตรีคือจะบอกว่าแพทไม่เคยเห็นเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้อาจารย์มาเล่นให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเสียงแบบชัดๆเลยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเครื่องดนตรีเนี่ยก็จะเป็นตัวลูกแล้วก็ตัวแม่นะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์สาธิตให้ดู นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือเป็นวิทยากรเป็นอาจารย์นะคะ ที่เดี๋ยวจะเล่นให้เราดูนะคะ นี่ อันนี้ทำได้หลายเสียงเลยใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ จะบอกว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นเครื่องดนตรีนี่เลยค่ะกำลังจะสูญหายแล้วใช่ไหมคะพ่อเกใช่ไหมคะ นี่ อาจารย์อะไรนะรำให้ดูด้วยได้ไหมคะมีท่ารำด้วยนะ
เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูอยู่ครับ
<laughs> เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะคะใจเย็นๆค่ะ
ครับผม
พ่อเกสวัสดีค่ะ อันนี้พ่ออาจารย์ประเสริฐประดิษฐ์นะคะ แล้วก็ อะไรนะ
วัฒนธรรมจังหวัด
วัฒนธรรมจังหวัดนะคะ วันนี้มีการอบรมนะคะเครื่องดนตรีที่กำลังจะสูญหายแล้วใช่ไหมคะพ่อเก
กำลังจะสูญหาย
แล้วก็พ่อเก
และต้องฟื้นฟูขึ้นมา
ค่ะใช่ใช่แล้วก็จะมีน้องๆเยาวชนนะคะ ที่มาเรียนรู้กันในวันนี้นะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงปิดเทอมนะคะ น้องๆก็จะอยู่บ้านไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ เราก็เลยมาอบรมกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพักเบรกแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันหาวิธีการเล่นนะคะ ว่าเขาทำกันยังไงนะคะ เคยเห็นกันไหมคะ ถ้าคนไหนไม่เคยเห็นนะก็เม้นต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ
ใหญ่ไม่ใช่มีแต่โทษนะข้อดีก็มีนะครับขาตั้งใหม่นะลักษณะวิธีการตีที่สาธิตยังไม่กล้าให้ดูเตอร์นะครับวันนี้ตีให้ฟังเฉยๆก่อนนะครับสาธิตการตีในจังหวะกลองก้นยาวนะครับ
การจับ สังเกตการจับด้วย
นี่กลองก้นยาวนะคิดว่าหลายๆท่านคงเคยได้ฟังอยู่แล้วเนาะกลองก้นยาวของเรายังได้ยินครับหลังนี้นะของเราได้ยินเนาะไม่มีได้ยินอยู่แล้วนี่กลองก้นยาวแล้วเดี๋ยวหลังจากสาธิตเสร็จเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าแต่ละเสียงนะครับแต่ละจังหวะเนี่ยนะครับตียังไงนะครับจับยังไงทำเสียงยังไงนะครับเอากลองมองเซิงก่อนนะครับ
ท่าทางด้วย
ประมาณนี้กองมองเซิงนะครับเอาต่อไปนกหมามุกนะครับ อันนี้นกตัวเดียวก่อนนะนี่นกตัวเดียว แต่ล่องไงครับ มีสองตัวขันมันต่อกันมันหาคู่กันนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาดูพื้นฐานการตีก่อนนะครับ ไม่ค่ะผมใส่เหล็กลง นี่ได้นะครับน่าจะได้อยู่นะครับ พื้นฐานการตีนะครับ มองก่อนเพราะว่ามันชื่อมองกากใช่ไหมครับพื้นฐานการตีมองถ้าเวลาเราฟังเสียงกลองเสียงมองเวลาตีตามงานครับเวลาตีเนี่ยหางเสียงมันจะยาวใช่ไหมครับมันจะมงงงงมันจะหางเสียงมันจะทอดยาวใช่ไหมครับถ้า วิธีการตีพื้นฐานนะครับนี่สาธิตให้ดูก่อนเนาะนะครับถ้าเราตีแบบนี้เฉยๆข้อแบบนี้เฉยๆถามว่ามันคล้ายเสียงฆ้องไหมครับ คล้ายไหมครับ คล้ายไหม
ยกไปเลยยกไปเลย
มันก็คล้ายอยู่แต่มันยังไม่เหมือนใช่ไหมครับมันคล้ายแต่มันยังไม่เหมือนใช่ไหมครับ วิธีการตีทำให้มันเหมือนนี่คือยากที่สุดถ้าท่านใด ทำแบบนี้ได้เนี่ยเวลาตีเนี่ยนะครับ จังหวะอื่นนี่ง่ายหมดเลยเนี่ยพื้นฐานสุดๆคือตีฆ้องให้เสียงนี้ก่อน ถ้าสองข้างก็ดังขึ้นเห็นไหมครับ ถ้าเราตีเฉยๆไม่ดังอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเอามือเราปิดเพราะว่าเวลาเราตีเสียงมันออกจากตรงนี้ใช่ไหมครับจากรูนี่ใช่ไหมครับมันสั่นสะเทือนออกมาใช่ไหมครับเวลาเราปิดด้วย มันจะมีเสียงว้าวว้าวนิดหน่อยตรงท้ายเห็นไหมครับมันจะใกล้เคียงกับเสียงฆ้องขึ้นมาอีกนิดนึงนะใกล้เคียงเสียงฆ้องขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ได้ยินเสียงท้ายไหมครับ ในสำคัญตรงนี้เลยครับ ตอนฝึกใหม่ๆนะเป็นเรื่องธรรมดาที่จะตีแล้ว
แทบนิ้วเลย
ทับสี นะครับไม่เป็นไรนะครับอดทนนิดนึงนะครับ นี่คือพื้นฐานสุดๆเลย ถ้าตีฆ้องชัดแบบนี้ ไม่มีปัญหาเลยนะครับตีจังหวะอื่นได้หมดเพราะหมดเลยตอนนี้ทำมาทั้งหมดประมาณ30กว่าคู่นะครับ แต่ละคู่ เสียงก็จะไม่เหมือนกันเพราะว่าอะไรครับขึ้นอยู่กับ วัสดุที่เรานำมาใช้ใช่ไหมครับก็คือไม้ไผ่นะไม้ไผ่นะครับ ถ้าเป็นบ้านเรานี่มันถ้าเป็นทางไทยอาจจะเรียกไม้ไผ่หมดเลยแต่บ้านเรามันมีหลายแบบนะครับเนาะเรียกไม้สร้างนะไม้ไผ่อะไม้ข้าวหลามแต่ถ้าเป็นไทยก็เรียกไม้ไผ่เลยใช่ไหมครับ
ไปสร้างเขื่อนไปสร้างอะไร
อันนี้ไม่สร้างเถินครับไม่สร้างเถินครับนะครับนี่เป็นไม้ไผ่อายุประมาณ 2-3 ปีนะครับถ้าเป็นไม้ไผ่หนุ่มไปขึ้นปีแรกเนี่ย กาไข่เงี้ยนะครับเอามาทำยังไงก็ทำเลยตึ้งหลังนะครับมันไม่ดังนะครับ ถ้าบางกว่านี้นะครับอันนี้มันมีทั้งหนาทั้งบางนะผสมกันมาเพราะมันเยอะนะถ้าบางกว่านี้ถามว่าดังไหมดังนะครับแต่
แต่ไม่ทนไม่ทน
มันไม่ทนครับ ไผ่อะไรทุบเร็วนะทุบเร็วนะแตกนะครับเพราะฉะนั้นเลือกไม้ไผ่ป่าเนี่ยนะครับ
แดดแดด
อายุประมาณ 2-3 ปีนะความหนานี่ดูนะครับนะถ้าสังเกตวิธีการทำให้มันคงทนขึ้นมาอีกอันนี้เขาเรียกอะไรเป็นจุดสังเกตเฉพาะเป็นไหวพริบของผู้ทำนะครับถ้าเป็นบางคนเนี่ยนะครับถ้าทำอาจจะทำแบบนี้หมดเลยเห็นไหมครับ ทำแบบรวดไปเลย ข้อแตกต่างระหว่างสองอันนี้ต่างกันยังไงครับ สังเกตครับ
อันนี้มันมีตา มันติดมิดไว้
มันมีตามันขั้นอยู่นะครับ
มิดไว้
ครับยิ่งถ้า
มิดไว้ให้มันแตก
นะครับมันมีตั้งเหนือตาต่างครับมันยิ่งทนขึ้นไปอีกมันจะทำให้มันแตกยากเวลาตีนะครับอย่างมีตาด้วยนะครับ ไม่ขลามหลวงที่ตัวตึมหลังนะครับ ไม่ขลามหลวงที่ตึมหลังนะครับอันนี้เห็นไหมครับอันนี้เป็นไหวพริบของผู้ทำเห็นไหมครับคือเมื่อก่อนอาจจะทำกันแบบนี้หมดเลยนะหลายๆที่ผมเห็นทำแบบนี้หมดเลยแต่ว่ามันไม่ทนเวลาตีได้หนึ่งครั้งสองครั้งมันแตกมันเสียก็เลยมีการเพิ่มนะครับเวลามันตัดไม้ก็ต้องดูเพราะฉะนั้นไม้ที่จะทำให้มันมีคุณภาพเสียงที่ดีเนี่ยมันเลยหายากนะครับมันเลยหายาก อันนี้โชคดีนะครับขอเล่านิดนึง1 นาทีการไปหาไม้เนี่ยนะครับ หน้าหวยเนี่ยหวยแม่ล่มเขาแล้วโซปอกเนี่ยคือ หายากนะครับต้องโชคดีคือเขาทำทางไฟป่าขึ้นไปครับ เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ขนาดขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับจากปากทางเข้าไปเนี่ย20 นาทีนะครับก่อนจะไปเอาไม้เนี่ยเราลองนึกภาพถ้าเดินนะครับ กี่ชั่วโมงนะครับเขาเอาปูนนะครับจับมือใส่เท้าเขาเอานะครับ ไม่นะครับ ไปเอานะครับ กว่าจะได้มาก็ยากอยู่นะครับโอเคคราวนี้ เอาคล้องอย่างเดียวละได้พื้นฐานละนะครับคล้องละต่อไป ฉาบนะครับเสียงฉาบ เสียงฉาบก็เหมือนกันเลยเวลาตีกลองตีมองเจ้าอะไรเนาะเสียงดังครับ <laughs> เสียงดังอยู่แล้วนะครับเสียงฉาบเมื่อกี้ได้เสียงคล้องใช่ไหมครับ เสียงฉาบ ตีประกบกันอย่างนี้เลยครับเปรียบเสมือนเสียงฉาบ เสียงฉาบ เสียงกลองเหมือนที่คุณเกบอกนะครับตอนเป็นเลนหน้ากลองนะครับเปยุบเปยุบนะครับใช้การกระทบระหว่างบนกับล่างครับ นี่เปรียบเสมือนเสียงกลอง นะครับ ผสมกันไปทั้งกลองทั้งฆ้องแล้วก็ฉาบนะในหนึ่งจังหวะกลองก้นยาวเนี่ยนะครับ เล่นหน้ากลอง สำคัญที่สุดคือเสียงอะไรครับไม่เคยขาดเลย
เพราะ
เสียงฆ้องจะไม่ขาดเลยนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มเยอะเป็นตัวเกียร์เยอะ แล้วก็มากินมันท้องคือ ท้อง
นี่เล่นหน้ากลองนะครับ ใช้ข้อมือนะครับในการตีกระทบนะถ้าตีทั้งแขนถามว่าดังไหมดังนะครับแต่มันติดธรรมชาตินะครับเนาะ ถ้าตีทั้งแขน นะครับเวลาฟ้อนก็จะไม่สวยนะครับเพราะฉะนั้นฝึกนะใช้ข้อมือในการตี ตอนกลองก้นยาวในช้านี้ที่จะสอนเนี่ยนะครับที่จะแลกเปลี่ยนให้ดูกันเนี่ยจะเอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ให้ได้นะใส่ฉาบนี่ไม่ยากเอาเสียงกลองก่อน นะครับ
แยกประสาท
อยู่มือซ้ายนะครับตัวลูกก็อยู่มือขวา เสียงตัวลูกเนี่ยเสียงจะสูงกว่าตัวแม่นะครับเวลาเราลองเสียงกันนะครับถ้าปล่อยไปไหนนะครับก็ปล่อยไปเห็นไหมครับ ตัวลูกจะเสียงสูงกว่า นะครับนี่มี2ตัวเวลาตีนะครับเวลาได้อุปกรณ์ไปแล้ววาดดูเลยครับแต่บางอันมันจะเข้ากันมันก็ไม่เจอว่าเข้ากันจะเหลื่อมกันนิดนึงแต่บางอันมันจะสังเกตได้ชัดเจนเลยนะครับบางอันมันสังเกตได้ชัดเจนเลยมันจะห่างกันนี้เลยนะครับความสูงมันตัวที่ยาวกว่าคือตัวแม่ตัวที่สั้นกว่าคือตัวลูกนะครับตัวแม่กับตัวลูกให้ถือตัวลูกอยู่มือขวาตัวแม่อยู่มือซ้ายนะครับ เริ่มมาแล้วเสียงฆ้องเริ่มมาแล้ว บนล่างบนบนล่างบนอย่างนี้นะครับ เปเปโมงเปเปโมง5 โมงอย่างนี้นะครับ เอาเปเปโมงก่อน เปเปโมง โอเค ผ่านครับ เอานะเปเปโมงนะ สำคัญที่เด็ด แค่ตอนนี้นะบอกเลยครับแค่ตอนนี้ถ้าทุกท่านทำฆ้องครับเนี่ย มันกาแล้วครับหัวหน้า มันกาแล้วเนี่ยเชื่อมแล้วนะตอนนี้ค้างเสียงฆ้องเลยแหละก็ฝึกให้ดังให้ชัดเป็นเสียงฆ้องนะเปเปโมงเปเป โยนครับพร้อมกันดีกว่าจะได้เดินนิดเดียวพอ ถ้าได้เสียงเยอะไปมันจะกลับมาตีกลองไม่ทันนะเสียงนิดเดียว
ที่ข้างล่างที่เด็ก
เอาโยกไปขึ้นอีกแล้ว
ข้างล่างเหรอ
ใจร่มๆใจเย็นๆอย่ากักๆเอาอย่าเป็นการแรกอย่ายิ้มเอาอย่าเป็นเนี้ย
ไม่ยังไม่มีใครไปใช่ ไม่มีใครอยู่
เป็นเนี้ยป่านะยิ้มเรื่องลอยๆเนาะเอาใหม่นะครับ
แต่ว่าไปวางบนโต๊ะได้ มีกี่คนข้างล่าง ก็มีพี่นิดพี่เอาไปให้พี่นิดละเดี๋ยวพี่เอาอันนี้ก็ได้
ชาโมงอีกหนึ่งครั้งแล้วเดี๋ยวเราจะลองเอา กอง
แล้วก็ไปให้พี่เอ็ม
นะ กับฆ้องในแบบฝึกที่หนึ่งกับฉาบกับฆ้องแบบฝึกที่สองมารวมกันนะเราจะลองช้าๆก่อนนะครับ เอาฉาบกับฆ้องอีกครั้งหนึ่งนะครับแบบฝึกที่สองนะหนึ่งสองพร้อมไป ช้าๆครับ5 โมง5 โมง5 โมงเข้าใจ5 โมง5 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 โมง 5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  โมง 1 2 พร้อมไป โมงเปเปโมงเปเปโมง5 โมง
ดี
เยี่ยมมากสุดยอดขอชื่นชมชมเชยแต่มันต้องให้เยี่ยมกว่านี้นะครับได้แน่นอนเยี่ยมกว่านี้ได้แน่นอนเอามาอีกรอบหนึ่งพร้อมกันกับผมนะครับ1 2 พร้อมไป เริ่มได้แล้วเห็นไหมเริ่มเป็นจังหวะแล้ว คราวนี้ต่อไปเราเอาเปเปโมงเปเปโมงเปเปโมง5 โมงเนี่ย แบบนี้เป็นหนึ่งรอบใหญ่ใช่ไหมครับเอามารวมเอาหนึ่งรอบใหญ่มาเล่นต่อกันสองรอบเป็นแบบนี้ เล่นสองรอบใหญ่แบบนี้นะครับลองดูนะ1 2 พร้อมไป
กาความไตนะครับกาเลี้ยวกาลายกานกกาโตนะครับกาก็คือการฟ้อนการรำนะครับ เนาะเพื่อการนั้นเนี่ยก็คือเพลงนะครับมันได้หลายความหมายที่มันจะใช้กับมันเลย <laughs> เอากาแปลว่าฟ้อนรำก่อนนะครับ จังหวะกลองก้นยาวนะครับจะใช้พื้นฐานนะครับเหมือนกับการก้าลายเลยนะจะมีการเยื้องย่างเป็นขุมนะครับ วิธีการตีนะครับแต่เวลาก้าลายมือไม้เราจะโบกไปด้านหน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่มองกากเนี่ยมันยากตรงที่หนึ่งมือเราก็ต้องตี จังหวะตีกลองตีมองกากให้ดังเป็นเพลงไปเรื่อยเท้าก็ต้องฟ้อนไปเรื่อยมันยากตรงนี้นะครับ มาดูนะครับจังหวะกลองก้นยาวนะครับจาก พ่อสมชายคำสิงห์นะครับเชิญครับ
ฟังเสียงฆ้องดีนะครับเสียงฆ้องจะกังวานนะครับ
มีทั้ง การนั่งลงไปย่อตัวด้วยนะครับ สมัยหนุ่มๆนี่เอาตีข้างหลังได้ด้วยนะครับ มีรูปสมัยหนุ่มๆมาตีข้างหลังด้วย เห็นไหมครับ
อ
ตอนจบเหมือนกันเลยนะครับนี่คือกองก้นยาวกองก้นยาว
ื ม สุดยอดมากเลยค่ะ
ผมกล้าได้ไหมก้นยาวติดผมนะครับ ไม่พอกล้า
<laughs>
นะครับกองก้นยาวจบไปแล้วเห็นไหมครับจะมีการเยื้องย่างตามจังหวะมีการย่อตัวเล็กน้อยเพื่อความสวยงามครับเหมือนก้าลายเลยนะครับมงมงม เห็นไหมครับมีย่อตัวลงมามีต่ำมีสูงนะครับมีการใส่ลูกเล่นต่างๆเนี่ยนะครับเวลาท่านมีพื้นฐานสมมติน้องๆหลายๆคนอาจจะเคยไปเรียนก้าลายจะเป็นจังหวะที่ช้าขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับการเยื้องย่างก็ยังจะคงเยื้องย่างเหมือนกับการก้าลายนะครับเหมือนเดิมเพียงแต่จะช้าลงอีกนิดนึงตามจังหวะของกลองมองเซิงครับเชิญครับ บางครั้งอาจจะมีการใส่ลูกเล่นท่าทางตีใต้ขาบ้างยกขาตีใต้ขาเพื่อโชว์ลีลาตีด้านหลังอย่างนี้ก็มีนะครับ ลองโชว์ตีใต้ขาเลยครับตีได้ไหมครับ เห็นไหมครับจังหวะยังคงเดิมเห็นไหมครับ จังหวะยังไม่หาย จังหวะการจบจะเหมือนกันเลยนะครับแต่จังหวะการตีจะช้าลงอีกนิดนึงนะครับต่อเพื่อนแหละ ไม่บอกพวกเก้าอี้นะเก้าอี้หน่อยไหม ขี่คอเราเก่าเลยนะ อีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึงนกหมาบุ๊กนะครับ วันนี้ครูเกบอกตอนเช้านะครับที่อธิบายถึงประวัติเวลานกมาร้องเนี่ยคอไหนนี่นะปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ ฉะนั้นเวลาเราเอามาประกอบการแสดงนะครับก็ต้องมีการใส่ท่าทางให้เลียนแบบธรรมชาติเลียนแบบสัตว์ด้วยนะครับก็จะมีการเวลาคนตีก็จะตีครับทำท่าเหมือนนกนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ดูนะครับเป็นยังไงเชิญรับชมครับจังหวะนกหมาบุ๊ก เห็นไหมครับก็อย่างเงี้ยครับผม ถ้าสังเกตการตีนะครับมือเนี่ยนะครับจะปิดตลอด เสียงมันจะกังวานกับมือที่เราใช้ปิดนะครับตอนทำเสียงคล้องนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทุกคนจะได้เป็นนกหมาบุ๊กนะครับ
อืม
ไม่ได้ไม่เป็นนกจะเป็นแต่หมา
อืม
สังเกตนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเรื่อย
อืม
อีกจังหวะที่สามลงมาปุ๊บไม่ปรบมือให้กำลังใจเลยนะครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ
โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ
นี่เป็นการสาธิตวิธีการตีทั้ง3จังหวะนะครับกองก้นยาวกองมองเซิงแล้วก็นกหมาบุ๊กนะครับนี่เป็นการ ละเล่นนะของชาวแม่ฮ่องสอนขอบคุณครับผมกลับไปพักเหนื่อยดื่มน้ำได้นะครับผม
<laughs>
หนึ่ง สองพร้อมไปช้าๆมงเปเปมงเปเปมงชาหนึ่ง สองย่างตามเสียงฆ้อง สาม เบิ้ลสอง หนึ่ง เปเปมงชาสอง สาม สี่หนึ่งสองสามกับต้นหนึ่ง หนึ่ง สามสองหนึ่งสองสามสาม เบิ้ลหนึ่งสองสามหยุด ไอ้ยะสุดยอดครับโอเคปรบมือให้ตัวเองครับ
อันนี้เป็นการประเมิน การลำกลองก้นยาวนะครับออกมองกากท่ากลองก้นยาว เอาเสียงกลองก่อนนะครับ ยังไม่เอาลาย ลายยังไม่ได้ฝึกจริงจัง เอากระบวนท่าการตีมองกากให้มันถูกลายของกลองก้นยาวนะครับ
หมุนโต๊ะหมุนโต๊ะหมุนโต๊ะ
หมุนตัวด้วย ย่อลงด้วย
ตาเต็มเต็มย่อเต็มเต็ม
เอาแจมแจม
ตาขาไม่หลับมันก็หันซ่องตาขาโน้มเลยตาขา
เอาใต้ขาด้วย
อย่ามีตั้งหลังไงนะ